สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เนี่ยแอดมินมีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะ คลิปนี้จะเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งจะรู้ตัวว่ากำลังคุยกับสแกมเมอร์นะ คือสแกมเมอร์ก็จะมีอยู่หลายขั้นตอนใช่ไหมขั้นตอนที่หนึ่งเขาจะมาจีบเราก่อนใช่ป่ะ หลังจากนั้นคือเขาก็จะอ้างว่าจะส่งของให้เราใช่ป่ะขั้นตอนที่สองเนี่ยมันถึงจะมีอีกคนหนึ่งมาแอบอ้างว่าเป็นขนส่งนะคะมาติดต่อเรานะ สำหรับคนที่อยู่ในช่วงของขั้นตอนที่หนึ่งอยู่นะคะคือยังไม่โดนมันหลอกนะเรายังไม่ได้โอนเงินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราโอนเงินไปแล้วเนี่ยคุณก็ไปแจ้งความนะคลิปนี้จะไม่เหมาะกับคุณนะฮะเพราะว่าเรากำลังจะเล่นกับสแกมเมอร์อยู่นะฮะ สาเหตุที่แอดมินต้องมาทำคลิปนี้เนี่ย คือเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ย พอแอดมินบอกว่าให้คุณบล็อกเข้าไปเลยค่ะ เชื่อว่า 50% อ่ะ ยังไม่อยากจะบล็อกเพราะว่าอะไร คือมันอุตส่าห์มาจีบเราตั้งหลายวันอะนะบางคนก็เป็นเดือน2เดือนนะฮะเราก็เข้าใจว่าเรากำลัง in love อยู่เนาะ อยู่ดีๆมันจะกลายเป็นสแกมเมอร์ได้ไง <laughs> ใช่เปล่า <laughs> บางคนนะเข้าใจว่ามันเจ็บใจเนาะมันต้องโอ้โห ใส่มันซะหน่อยนะฮะ แต่แอดมินไม่ค่อยแนะนำให้ไปด่านะเพราะว่าการที่คุณใช้คำหยาบ คำด่าไปเนี่ยมันไม่รู้สึกนะฮะ ทีนี้เรามาเล่นมุกของมันนะฮะเอามุกของมันเนี่ยโยนกลับไปให้มันนะฮะ คือตัวละครตัวที่หนึ่งเนี่ย เขาก็จะแกล้ง เข้ามาจีบเรานะฮะอันนี้จะเป็นตัวละครคนที่หนึ่งนะส่วนตัวละคร คนที่สองเนี่ยจะเป็นพวกคนที่อ้างตัวว่าเป็นขนส่งมาให้เราจ่ายเงินนะฮะและคนที่หนึ่งเนี่ยก็จะอ้างว่าส่งของมาแล้วล่ะนะฮะข้างในมีมือถือกระเป๋าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะและเขาได้ใส่เงินเข้ามาด้วยนะคะเพื่อที่ว่าเวลาที่ขนส่งเขาแจ้งมาให้เราจ่ายเงินเนี่ยเราจะได้หยิบเอาเงินในกล่องนั้นมาจ่ายเขา แต่ปัญหามาคือก่อนที่เราจะได้รับกล่องนั้นน่ะไอคนที่สองมันจะให้เราจ่ายเงินก่อนถึงจะมาส่งของถูกหรือเปล่า นะมันใช้ตรงนี้แหละมันหลอกเรานะฮะ บางคนเนี่ยก็ไปหลงเชื่อนะคะก็โอนเงินให้ก่อนนะเข้าใจว่าเดี๋ยวเราก็ได้ของเสร็จเนี่ยเราก็จะได้หยิบเงินมาคืนให้กับตัวเองนะ อย่าเลยนะคะเพราะมันไม่ได้ส่งอะไรมานะมันส่งแต่รูปถ่ายมาหลอกให้เราเชื่อว่ามีการส่งของมาจริงนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยแต่ ก็แค่ให้เราโอนเงินนะคะไอ้เงินที่เราโอนออกไปเป็นของจริงนะแต่ของที่เขาจะส่งมาเนี่ยมันเป็นของปลอมมันไม่มีเลยนะคะ แต่งเรื่องขึ้นมาอย่างเดียวนะคะเหมือนเขาเป็นผู้กำกับอะนะแต่งเรื่องมาหลอกเรานะคะให้เราเข้าใจว่ามีเรื่องนี้จริงนะแล้วเราก็ดันโอนเงินออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาบอกทุกคนว่าแก้เผ็ดมันยังไงนะคะ ถ้าใครที่กำลังอยู่ในขั้นตอนที่มันแจ้งให้โอนเงินนะคะ ให้คุณทำอย่างนี้นะคะ คุณแจ้งคนที่สองนะคะแจ้งขนส่งนะคะบอกเขาว่า ฉันไม่มีเงินนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยกำลังจะบอกแฟนฉันนะฮะก็คือคนที่หนึ่งนะให้มันโอนเข้ามาจ่ายคุณนะเพราะว่าคนที่สองเขาจะต้องส่งเลขที่บัญชีให้คุณอยู่แล้วถูกไหมว่าให้คุณเนี่ยจ่ายเข้าบัญชีคนนี้นะคะแล้วเขาจะมาส่งของ โอเคก็ไม่เป็นไรก็แจ้งมาดินะ โอเคจ้าบอกคนที่สองนะ ได้ค่ะเดี๋ยว ขอเวลาสักวันสองวันนะคะเดี๋ยวฉันจะให้แฟนฉันเนี่ยโอนเงินเข้ามาจ่ายนะ แล้วคุณก็เอา เบอร์บัญชีนั้นน่ะไปให้คนที่หนึ่งนะคะไอคนที่มาหลอกเรานั่นน่ะนะ บอกมันว่าที่รักฉันไม่มีเงินนะพูดกับมันดีๆนะคะอย่าไปด่ามันนะ ที่รักคะ อย่างนี้ไหมฉันไม่มีเงินค่ะ คุณเนี่ยช่วยโอนเงินเข้ามาให้หน่อยได้ไหมแค่ไม่เท่าไหร่เองนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าฉันได้เงินจากกล่องนั้นนะเดี๋ยวฉันโอนคืนให้คุณนะคะ บอกพวกมันว่าตอนนี้เนี่ยเวลาโอนเงินระหว่างประเทศง่ายมากเลยนะ Western Union เนี่ยโอนเงินแค่1วันเงินก็ถึงเมืองไทยแล้วล่ะนะคะ หรือถ้าโอน ธรรมดาเนี่ยก็ประมาณ3วันนะเดี๋ยวฉันก็ได้ของของคุณแล้วล่ะนะคะ <laughs> เมื่อวานบอกน้องคนนี้ไปค่ะน้องเขาก็ไปแจ้งอ๋อสแกมเมอร์เริ่ม เผยธาตุแท้แล้วค่ะ ไอ้คนที่หนึ่งเนี่ยคนที่มาจีบเราเนี่ยมันก็จะบอกว่าผมไม่มีเงินแล้วก็เงินอยู่ในกล่องนั้นนะเดี๋ยวคุณก็เอาเงินนั้นมาได้นะคุณก็ไปหายืมดิถ้าไม่มีเงินนะ ถ้าเขาพูดอย่างนี้นะหรือเขาใช้วิธีแบบสงสารที่รักช่วยหน่อยเถอะนะอย่างนั้นอย่างนี้นะ อย่าได้ใจอ่อนนะคะ คุณต้อง ตอบกลับไปว่าที่รักคะ ฉันไม่มีเงินจริงๆค่ะนะคุณก็รวยขนาดนั้นนะคะเงินแค่นี้เนี่ย ขนหน้าแข้งของคุณไม่ร่วงหรอกนะคะโอนมาจ่ายให้หน่อยสิเนาะอ้อนมันไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันรู้สึกว่ามีความหวังแต่เราไม่มีเงินจ่ายให้มันจ่ายเอง <laughs> นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันโกรธขึ้นมาล่ะนะมันเปลี่ยนมุกใหม่นะ มันจะหาว่า เราเกี่ยวข้องกับฟอกเงินเนี่ย คุณก็สามารถที่จะบอกมันว่าเดี๋ยวฉันจะไปปรึกษาคุณพ่อหน่อยนะคะพอดีคุณพ่อเป็นตำรวจอยู่อ่ะเผื่อคุณพ่อก็จะช่วยพวกเราได้นะคะเรื่องกฎหมายฟอกเงินเนี่ยคุณพ่อน่าจะมีความรู้มากกว่าพวกเราค่ะนะต้องพูดอย่างนี้นะคะให้มันรู้ว่าเรามีคุณพ่อที่เป็นตำรวจเนี่ยสามารถช่วยเหลือพวกเราได้นะคะ อย่าไปให้มันรู้สึกว่าเรากลัวนะคะ คือมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่บางคนที่เขาเจอมาก็คือพอเราอ้างตัวว่าพ่อเราเป็นตำรวจเนี่ย หรือเราบอกว่าเราจะไปแจ้งความเนี่ยมันก็จะบอกว่าตำรวจ FBI เนี่ยมันเก่งกว่าตำรวจไทยอีกนะเดี๋ยวฉันเอาตำรวจ FBI มาจัดการพวกคุณ <laughs> มันพูดเหมือนอย่างกับการ์ตูนเลยอะนะ แม้จะเอา FBI มาจัดการกับตำรวจไทยนะคะ ถามมันว่ากำลังเสพยาอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะพูดอะไรก็ไม่รู้นะคะ นะก็บอกมันไปอย่างนั้นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันขู่แบบ ข่มขู่เราแบบรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะสุดท้ายถ้าคุณไม่อยากจะเล่นกับมันคุณก็บล็อกมันนะคะอย่าให้มันติดต่อเราได้นะคะ ส่วนที่อยู่เบอร์โทรอะไรที่ส่งไปเนี่ยก็ให้ ระวังนิดนึงเกี่ยวกับพวกที่มันส่งของ เก็บเงินปลายทางนะคะ อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะคะมันก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากจะให้มันเผยธาตุแท้นะคะคุณต้องเล่นมุกโยนมุกของมันกลับไปให้มันเองนะคะ ประมาณว่าเราอยากได้นะแต่เราไม่มีเงินให้เขาโอนเองนะคะคุณไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนเขานะ รีบไปหาเงินมาช่วยโอนให้เขาไม่จำเป็นนะคะ โอเคก็ วันนี้ก็เอาแบบ <laughs> เล่นกลับสแกมเมอร์ซะหน่อยนะคะปกติแอดมินจะเป็นคนที่ว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลากับมันแต่เท่าที่ดูแล้วเหมือนมันไม่ยอมนะคะมันยังจะมาตื้อเรื่อยๆนะคุณก็เล่นท่านี้ท่าเดียวนะว่า มีใครกำหนดไว้อะนะว่าจะต้องเป็นผู้รับเงินเป็นคนจ่ายอะมีกฎข้อไหนเขียนไว้อะนะแค่มีคนจ่ายเงินถูกป่ะก็ให้ไอ้คนที่ส่งเงินโอนมาดิเนาะใช่ป่ะ เออ โอเคนะคะ <laughs> เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ